คุณรู้หรือไม่ เด็กไทยหลายล้านคนต้องหายใจเอาอากาศพิษเข้าไปทุกวัน และสิ่งนี้กำลังทำร้ายพวกเขาตั้งแต่ในครรภ์รายงานล่าสุดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชี้ว่า ประเทศไทยกำลังเผชิญวิกฤตมลพิษทางอากาศขั้นรุนแรง โดยเฉพาะในเด็ก ฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า และควันพิษในอากาศ เข้าไปทำลายปอด สมอง และการเจริญเติบโต เด็กๆ เสี่ยงเป็นโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง ภูมิแพ้ และพัฒนาการเรียนรู้ถดถอย นักวิจัยยังพบว่าเด็กในครรภ์ที่รับมลพิษอาจมีน้ำหนักแรกเกิดต่ำ และเสี่ยงโรคหัวใจในอนาคต นี่คือสัญญาณเตือนแรงว่าอากาศที่เราหายใจไม่ใช่แค่ตัวเลขฝุ่นบนแอปพลิเคชัน แต่เป็นภัยเงียบที่คุกคามอนาคตเด็กไทย เพราะทุกลมหายใจกำหนดอนาคตของชาติ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องจริงจังกับการแก้ปัญหามลพิษอากาศ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวของโลกใบนี้ กดติดตาม เจ็ดสิบห้า วิรู้เรื่อง